คนที่จะพัฒนาตัวเองได้ คือคนที่กล้ายอมรับความผิดพลาด และพร้อมที่จะแก้ไข สวัสดีครับ พบกับผมหมวดนิพนธ์ครับ วันนี้กับผมขอนำเสนอเรื่องราวทางธรรมะของพระครูประหลัดบัณฑิตอินทรเมธี เป็นเรื่องราวธรรมะสอนเตือนใจ เรื่องราวมีอยู่ว่า อาชาติศัตรูราชกุมารเป็นผู้หนึ่งที่ถูกความโลภ ความโกรธ และความลุ่มหลงครอบงำ จนต้องทำสิ่งเลวร้ายเป็นตาบาปไปตลอดชีวิต นั่นก็คือ การฆ่าพระเจ้าพิมพิสาร พระราชบิดาของพระองค์ เหตุเพราะคบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเอง หลงเชื่อพระเทวทัตที่ยุยง หว่านล้อม ให้เจ้าชายทำปิตุฆาตอันเป็นกรรมหนักในพระพุทธศาสนา อาชาติศัตรูราชกุมารเมื่อทรงอยู่ในครรภ์ พระราชมารดาทรงแพ้ท้องด้วยอาการที่แปลกประหลาดนั่นก็คือ อยากเสวยโลหิตจากลำคอของพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระสวามี ด้วยความรักและความสงสารพระมเหสี พระเจ้าพิมพิสารจึงนำโลหิตของพระองค์เองไปให้พระมเหสีเสวย เหตุการณ์นี้ พราหมณ์ผู้เป็นโหราจารย์จึงได้ทำนายว่า พระราชโอรสองค์นี้เกิดมาจะฆ่าพระราชบิดาของพระองค์เอง เมื่อพระมเหสีทรงทราบจึงทรงพยายามทำแท้งพระราชโอรสอยู่หลายครั้ง แต่พระเจ้าพิมพิสารก็ทรงห้ามพระมเหสีไว้ ด้วยความรักพระราชโอรส พระเจ้าพิมพิสารจึงไม่เคยคิดจะทำร้ายลูกของตนเอง แต่ได้แก้เคล็ดด้วยการตั้งชื่อพระราชโอรสว่า อาชาติศัตรู หมายถึงผู้ไม่เป็นศัตรู เมื่ออาชาติศัตรูราชกุมารทรงเจริญวัย ในขณะนั้นพระเทวทัตกำลังคิดการใหญ่ มุ่งหวังอยากทำลายพระพุทธองค์ ตั้งตนเป็นใหญ่เป็นพระศาสดา ปกครองพระสงฆ์แทนพระพุทธเจ้า จึงคิดหาทางกำจัดพระพุทธเจ้าให้จงได้ ในใจคิดหาผู้ร่วมกระบวนการที่เป็นพระราชาหรือองค์รัชทายาทที่มีกำลังพลและอำนาจบารมี พระเทวทัตเห็นว่าอาชาติศัตรูราชกุมารทรงพระเยาว์ คงจะหลงเชื่อได้ง่าย จึงแปลงกายให้มีสร้อยสังวาลเป็นงูเลื้อยเต็มตัว เมื่ออาชาติศัตรูราชกุมารเห็นจึงมีความศรัทธาหลงเชื่อพระเทวทัต ตั้งแต่นั้นมาจึงทรงอุปถัมภ์และเชื่อฟังพระเทวทัตมาตลอด เมื่อเห็นว่าอาชาติศัตรูราชกุมารเกิดความศรัทธา พระเทวทัตจึงออกอุบายพูดหวาดล้อมว่า ชีวิตเป็นของไม่แน่นอน ถ้าไม่รีบทำอะไรสักอย่าง อาจจะไม่ได้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นได้ พระเทวทัตได้แนะนำให้อชาตศัตรูราชกุมารวางแผนปลงพระชนม์พระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระราชบิดา จะได้ทรงดูแลในสวนราชอาณาจักรโดยพระเทวทัตจะวางแผนปลงพระชนม์พระพุทธเจ้าและตั้งตนเป็นพระศาสดาดูแลพุทธจักร ด้วยยังทรงพระเยาว์อชาตศัตรูราชกุมารจึงหลงเชื่อ วันหนึ่งได้ลอบปลงพระชนม์พระราชบิดาโดยถือมีดซ่อนเข้าไปในพระตำหนัก แต่พระราชองครักษ์เห็นพิรุธจึงตามไปค้นตัวซึ่งพบมีดแหลมจึงนำเรื่องแจ้งต่อเหล่าอมาตย์ เหล่าอมาตย์มีความเห็นเป็นสามทางคือ พวกที่หนึ่ง เห็นว่าควรประหารชีวิตอชาตศัตรูราชกุมารพระเทวทัตและเหล่าสาวกของพระเทวทัต พวกที่สองเห็นว่าควรประหารชีวิตเฉพาะอชาตศัตรูราชกุมารและพระเทวทัตเท่านั้น พวกที่สาม มีวันสการพราหมณ์เห็นว่ายังไม่ควรประหารชีวิตใครควรทูลเหตุการณ์ทั้งหมดแก่พระเจ้าพิมพิสารให้ทรงทราบก่อน เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบจึงถามอชาตศัตรูราชกุมารว่าเหตุใดจึงคิดทำเช่นนี้ อชาตศัตรูราชกุมารตอบพระราชบิดาว่าอยากจะได้ราชสมบัติ พระเจ้าพิมพิสารจึงทรงสละราชสมบัติให้อชาตศัตรูขึ้นครองราชย์แทน แต่ด้วยพระเทวทัตเป็นผู้มีบาปมิตรเห็นว่า แม้พระเจ้าพิมพิสารทรงสละราชสมบัติแล้วแต่ยังมีราชองครักษ์และเหล่าอมาตย์เคารพรักศรัทธาอยู่มากจึงแนะนำให้พระเจ้าอชาตศัตรูปลงพระชนม์พระเจ้าพิมพิสารจะดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของตำแหน่งพระราชา พระเจ้าอชาตศัตรูทรงจับพระราชบิดามาคุมขังไว้ที่คุกห้ามส่งอาหารหวังให้พระราชบิดาสิ้นพระชนม์ไปเอง แต่ด้วยพระเจ้าพิมพิสารทรงปฏิบัติธรรมเดินจงกรมจึงยังมีชีวิตอยู่ได้ ด้วยเหตุนี้พระเจ้าอชาตศัตรูจึงทรงใช้มีดกรีดเท้าพระราชบิดาทรงทรมานจนสิ้นพระชนม์ ในช่วงหลังจากพระราชบิดาสิ้นพระชนม์พระเจ้าอชาตศัตรูได้สำนึกผิดในการกระทำกรรมอันหนักยิ่งจึงทรงบำเพ็ญกุศลต่างๆทั้งยังปฏิญาณตนเป็นอุบาสกผู้ถึงพระรัตนตรัยตั้งมั่นปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า และทรงอุปถัมภ์การทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งที่มหากัสสปะเป็นประธาน แม้พระเจ้าอชาตศัตรูทรงหลงผิดคบคนพาลเป็นมิตรทำกรรมอันเป็นหนักแต่ด้วยพระองค์ทรงปรับเปลี่ยนชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีเมื่อรับผลแห่งการกระทำของพระองค์แต่สุดท้ายพระองค์จึงได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคตกาลข้างหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ขอบคุณครับ